รีวิวและสปอยท้ายเครดิต Thunderbolts กด subscribe ด้วยเว้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนกันด้วยครับก็อย่างที่ผมพูดข้างต้นคลิปไปเลยวันนี้จะมารีวิวแล้วก็สปอยท้ายเครดิตเนาะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น2ช่วงครับช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการรีวิวแบบไม่มีการสปอยนะครับแต่อีกช่วงหนึ่งของคลิปเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นการสปอยแหลกนะครับเกี่ยวกับท้ายเครดิตฉะนั้นท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ไปดูก็ดูแค่ต้นคลิปพอส่วนหลังคลิปเนี่ยหลังจากดูจบแล้วเราก็มาพูดคุยและรับชมกันนะครับมากันที่อันดับแรกเลยต้องบอกเลยนะว่าภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolts เนี่ยแม่งดีที่สุดหลัง Endgame จริงๆนะ คือเอาง่ายๆคือดู Ant-Man Quantumania เนี่ยก็รู้สึกว่ามันห่วยแล้วพี่แข่งของเราเนี่ยแพ้หมดแล้วพอมากัปตันอเมริกา Brave New World เนี่ยกัปตัน4เนี่ยแหละก็โอ้โห ดูแบบไม่สุดเท่าไหร่อ่ะแต่พอมา Thunderbolts เลยมา มันเป็นหนังที่เราเหมือน เราไม่คาดหวังกับมันแล้วก็รวมถึงว่ากระแสด้านลบมันน้อยเราเลยรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันน่าจะโอเคว่ะบวกว่าบักกี้เนี่ยเป็นตัวนำด้วยแล้วเลยรู้สึกว่าวะตัวละครที่มีพลังสูสีเพื่อนซีกัปตันอเมริกาเนี่ยมันน่าจะแบกหนังได้ซึ่งก็แบกได้จริงๆนะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหกินขาดมากแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยมีคำถามกันเยอะว่าบนโลกโซเชียลเลยนะกัปตันอเมริกา Brave New World หรือกัปตัน4เนี่ยกับภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolts เรื่องไหนสนุกกว่ากันตอบได้อย่างชัดเจนเลยว่า Thunderbolts สนุกกว่ากัปตัน4อย่างมากผมขอแสดงจุดยืนเลยแล้วก็ภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolts เนี่ยผมมองว่า เรียกมันเต็มปากเต็มคำได้เลยว่ามันเป็นดราม่าแอคชั่นคือต้องบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ดราม่าค่อนข้างจะเยอะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบทำให้เราร้องไห้ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าในสมาชิก Thunderbolt ทุกๆคนเนี่ยแม่งมี flashback หรือภูมิหลังที่มันค่อนข้างที่จะหดหู่เลวร้ายเป็นแบบอดีตที่มันแบบพวกเขาไม่อยากจะทำแต่มันก็ต้องทำเพราะว่าโอ้โหชะตาชีวิตเขาอะนะซึ่งมันก็เป็นจุดนี้แหละที่ทำให้หนังเนี่ยมันมีดราม่าเยอะแต่ไอจุดที่มันดราม่าเนี่ยมันก็ทำให้เชื่อมโยงไปถึงพลังของ The Void ของ Sentry เนาะที่มีเกี่ยวกับว่าอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างก็คือเราจะรู้สึกว่าตอนที่ Sentry เนี่ยใช้พลัง The Void คนที่ถูก The Void ครอบงำไปเนี่ยมันก็จะ ไปอยู่ในมิติที่เหมือนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันรู้สึกผิดโทษตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้ดราม่าจุดนี้เนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับพลังของ Sentry นะครับ แล้วก็ถึงแม้ดราม่ามันจะเยอะแล้วบางเครียดรู้สึกว่าเครียดจนแบบโหยดราม่าแม่งอัดอั้นว่ะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นร้องไห้อย่างที่ผมบอกแต่ว่ามันก็ยังมีฉากตลกหรือว่ามาขัดจังหวะให้เราหายเครียดได้ยิ่งตัวละครที่ทำให้ผมขำมากที่สุดเนี่ยผมให้ MVP กับ Red Guardian เลยพ่อบุญธรรมของเยเรนานั่นเองซึ่งแบบ โคตรชอบเลยโผล่มาทีไรนะแม่งจะต้องมีตลกอ่ะคือฉากจริงจังพี่แกก็ทำให้มันตลกได้นะผู้ชมแล้วตัวละครอย่างจอห์นวอลเกอร์แล้วก็โกสก็จะเป็นตัวละครที่ตบมุกโบบะคือก็มีความจริงจังที่มากกว่า Red Guardian แต่ก็แบบอีกเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มีความตลกไม่แพ้กันถือว่า3ตัวละครเนี้ย Red Guardian จอห์นวอลเกอร์โกสถือว่าเป็นตัวที่คลายเครียดสำหรับท่านผู้ชมมากๆถึงแม้พี่แกเนี่ยจะมีปูมหลังที่เลวร้ายแต่ก็ยังสามารถเผชิญกับมันได้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ จะพูดถึงไม่ได้ ทางด้านของพี่ Taskmaster ต้องเปลี่ยนเสียงเลยคือ Taskmaster เนี่ย ไม่สปอยนะ บอกว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องอึ้งทึ่งยงกับตัวละครนี้ คือเป็นแบบ เรียกว่า MVP เลย โอ้โห MVP เลยอะพี่ โอ้โห MVP จริงๆ ยกนิ้วให้เลย นิ้วไหนไม่รู้นะผู้ชมเอาไปคิดกันเราเอง ซึ่งก็ ตัวละครนี้มีพูดเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดจริงๆเลยว่าตัวละครอย่างบักกี้ที่ผมพูดไปต้นเรื่องเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าทีมของ Thunderbolt ก็ตามแต่ แต่ก็บทบาทเนี่ยถ้าจริงๆเนี่ยเยเรนาคือเด่นกว่าเยอะ เด่นที่สุดของเรื่องเลยก็ว่าได้ เพราะอย่างที่เรารู้ว่าเยเรนาเนี่ยเปรียบเสมือนนาตาชาโรมานอฟหรือแบล็กวิโดว์คนใหม่ของทีมอเวนเจอร์นั่นเองนะครับทำให้พี่แกเนี่ยบทบาทเยอะซะหน่อย ซึ่งผมต้องขอพูดตรงๆเลยว่าไม่สปอยเนาะรู้สึกว่าตัวละครเยเรนากับบ๊อบเนี่ยค่อนข้างจิ้นกันมาก แล้วก็นักแสดงที่แสดงเยเลนาเนี่ยน่ารักสุดๆ คือต้องบอกว่าสวยเลยอะเล่นเล่นหนังภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมหลงเธอไปเลยก็ว่าได้เลยนะท่านผู้ชม ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolt เนี่ยส่วนตัวผมให้ไปที่ 9 เต็ม 10 เลยนะ คือถ้าถามว่าผมหักอะไรผมคงจะหักไปว่ามันอาจจะดราม่าเยอะไปนิดนึง แต่เข้าใจว่ามันต้องมีดราม่าแหละ แล้วก็ในส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเห็นทางด้านของบักกี้เนี่ยหรือ The Winter Soldier แล้วเนี่ยโชว์ของอะไรมากกว่านี้นิดหน่อย คือรู้สึกว่าเยเลน่ากลบบทหมดเลยทั้งที่พี่แกเนี่ยในตัวอย่างนี้ค่อนข้างโชว์ของเยอะ แต่ในภาพยนตร์จริงก็มันก็ไม่ได้มีอะไรว้าวหรืออะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยโอ้โห จะเป็นช่วงที่ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยรอคอยนะครับสำหรับการพูดคุยท้ายเครดิตทั้ง 2 ตัวของภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolt นะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนอย่างที่ผมบอกไปเลยครับ ยังไม่ได้ดูภาพยนตร์กลัวโดนสปอย รีบปิดคลิปนี้ไปเลยนะครับ ผมจะนับถอยหลังครับ 1 2 3 ถือว่านับแล้วมาเริ่มกันเลยครับกับ end credit ตัวแรก end credit ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าผู้หญิงคนหนึ่งครับ เข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตมาหาซีเรียลมาหาซีเรียลกินซีเรียลมีมากมายหลายยี่ห้อก่ายกองก็เลยแบบ ฉันจะเลือกยี่ห้อไหนดี แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับโผล่มาคนนั้นก็คือ Red Guardian Red Guardian โผล่มาครับ แล้วบอกว่านี่เธอเอาซีเรียลยี่ห้อ Thunderbolt สิอร่อยนะ ยี่ห้อเวนเจอร์เนี่ยทีมใหม่ฉันเองเนี่ยฉันอยู่ในหนึ่งสมาชิกทีมนั้นเอง ฉันกินของฉันนะ อร่อยมีประโยชน์ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็แบบเอาก็ได้เอาก็ได้ พอหยิบใส่ตะกร้าไปปุ๊บ พอเขาเรียกว่าแบบห่างจากสายตา Red Guardian ผู้หญิงคนนั้นก็ วางไอซีเรียล Thunderbolt ลงแล้วก็ไปเลย อารมณ์แบบไอ้นี่มึงใครเนี่ย มึงบ้าเหรอ ซึ่งไอซีเรียล Thunderbolt หรือซีเรียล Avenger นี้เนี่ยก็มีจริงนะ แต่ขายอยู่ต่างประเทศ ซึ่งผมไม่รู้ว่าในไทยจะมีเข้ามาหรือเปล่า คือผมไม่ได้ไปเดินดูซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แต่ต่างประเทศเนี่ยมีแน่ๆ เห็นเขากินเขารีวิวกันอยู่นะครับ แล้วก็ผมขอเสริมอีกนิดนึงเดี๋ยวท่านผู้ชมงงนะครับ ในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็รู้กันแล้วครับว่าไอ้ความหมายของ Thunderbolt ดอกจันเนี่ยมันคืออะไรครับ ดอกจันตัวเนี้ยหมายถึงว่าทีม Thunderbolt เนี่ยคือทีม New Avenger ครับ ก็เอาแปลไทยง่ายๆ Avenger ทีมใหม่นั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของดอกจันตัวนี้อารมณ์แบบเหมือนมาเปลี่ยนชื่อ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะทฤษฎีก่อนหน้านี้ที่เคยมีข่าวลือแล้วพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นจริงนะ ที่เราคิดว่าไอ้ดอกจันตัวนี้น่าจะเกี่ยวกับอาจจะเป็น Dark Avenger หรือจะเป็น New Avenger หรืออะไรต้องเปลี่ยนชื่ออะไรแน่ๆ ในที่สุดแล้วก็รู้ความหมายกันไปแล้ว แล้วก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่อง end credit ตัวที่ 2 เนี่ย ก็ขอคั่นไว้ก่อน Taskmaster ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ไม่ได้ไปดูหรือไปดูมาแล้วคงจะขัดใจว่าสรุปแล้วชะตากรรมมันเป็นเยี่ยงไร สรุป Taskmaster ตุยนะครับโผล่มาในเรื่องเนี่ยผมนับเวลาได้เลย ไม่น่าเกิน 3 นาทีโดน Ghost ยิงโป้งแตก โอ้โห ผมแบบ ฮะ เดี๋ยว Taskmaster หน้ากากมึงทำจากอะไรเนี่ย ปืนคือเจาะโป้งตาย เป็นอะไรที่แบบ อารมณ์เหมือน Slipknot จริงๆที่ผมทำคลิปไปนะ คือแบบ มึงตายแล้วเหรอ มึงมาทำไมเนี่ย ถ้าเป็นพี่โหน่งชาชาชาคงแบบ มึงเอากูมาทำไม ไอ้บาม อะไรแบบเนี้ยท่านผู้ชมนะ ต่อมาก็เป็น end credit ตัวที่ 2 ที่หลายคนรอคอย เพราะว่าเป็นหนึ่งใน end credit ในจักรวาล MCU ที่ยาวที่สุดประมาณ 2 นาทีครึ่งได้ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโหผมตื่นเต้นมากนะ พอท้ายเครดิตเนี้ยโผล่มาคนขนตูดลุกเลย สรุปจะขนหัวลุกหรือตูดลุก เอาเป็นว่าทั้งคู่ลุกนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ในท้ายเครดิตนี้เนี่ยก็คือหลังจากผ่านมา 14 เดือนแล้ว หลังจากทีม Thunderbolt หรือ New Avenger เนี่ยได้กลายมาเป็น Avenger ทีมใหม่ของโลก ซึ่งทำให้โลกเนี่ยสงบสุขขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งสมาชิกที่อยู่ในท้ายเครดิตเนี่ยก็จะนำโดยทางด้านของบักกี้บาน เยเลนาจอห์นวอลเกอร์ โกสแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งอย่างเรดการ์เดียน เรดการ์เดียนเนี่ยก็จะโผล่มาว่า เอ้ย แซมเนี่ยเขาก็รวบรวมทีม Avenger เหมือนกันใช่ไหมบักกี้ก็บอกใช่ แล้วเรดการ์เดียนก็เลยแบบ เออเอาแล้วทำไมเขาก็ชื่อ Avenger เหมือนกันแล้วสรุปใคร Avenger ตัวจริงอะแบบบักกี้ก็เลยแบบมันก็ Avenger ทั้งคู่แหละ แต่ก็แบบเขาก็คุยกันว่า เอ้า การที่ชื่อ Avenger เหมือนกันเนี่ย มันจะเสียลิขสิทธิ์หรือเปล่า เพราะแซมก็เป็นกัปตันน่ะเขาก็ได้แบบเป็นหัวหน้าทีม Avenger หรือเปล่า เขาก็ต้องได้ชื่อ Avenger นั้นไป เรดการ์เดียนก็เลยบอกว่า อ่ะ งั้นกูเปลี่ยนชื่อก็ได้ กูเพิ่มตัว Z เข้าไปกลายเป็น New Avengers เพิ่มตัว C ตัว Z เข้าไป อ่ะ ก็เลยแบบเป็นเสื้อขึ้นมา เราก็ได้มีการพูดคุยกันว่ามีภัยพิบัติระดับอวกาศ ซึ่งมันก็โห มันค่อนข้างกว้างนะไอ้คำนี้ว่ามันแบบมันมีภัยพิบัติอะไรมาก แต่ผมมองว่าน่าจะเป็น multiverse แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับ AI ของที่สถานที่ตึกบัญชาการของทีม New Avenger เนี่ยหรือของ Thunderbolt เนี่ย มันก็แจ้งเตือนมาว่ามียานอวกาศจาก multiverse อื่นครับโผล่มาจักรวาลหลักของเรา ซึ่งเยเรนาเนี่ยก็ฉายภาพขึ้นมาเลย ซึ่งยานอวกาศลำนั้นครับ ค่อยๆขับมาเสียงเพลงก็ค่อยดังขึ้นครับพี่อ๋อโอ้โหแล้วก็ค่อยครับ แล้วสุดท้ายครับ ยานก็พลิกลำแล้วกล้องก็ซูมไปที่หมายเลข4ครับ นั่นคือทีมโฟคิงครับ เอ้ยไม่ใช่ฮะ Fantastic Four ครับผม โอ้โห เอ้ยขนหัวลุกเลยแล้วเพลงก็ดังขึ้นโอ้โหประกอบ sound ซึ่งเป็นเลยแบบมาแล้วเว้ย Fantastic Four มาแล้วเว้ยกูเดาถูกอย่างหนึ่งแล้วเว้ยซึ่งเป็นเลยแบบโหขนลุกว่ะหลังจากนั้นคำก็ตัดจบไปท้าย end credit แล้วก็ขึ้นมาว่าทีม Avenger ของแซมกับทางด้านของ Avenger สื่อของทางด้านของ Thunderbolt เนี่ยก็จะมาร่วมในภาพยนตร์เรื่อง AvengersDoomsday เอาง่ายๆว่าพวกเขาจะกลับมาอย่างแน่นอนซึ่งโอ้โหการปรากฏตัวของยาน Fantastic Four เนี่ยมันทำให้เราคิดได้2อย่างนะว่าไอ้ Fantastic Four เนี่ยเขามาโผล่มา Earth 616 ได้ก็คือโผล่มาตอนจบของภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four ไหมหรือว่าโผล่มาในจังหวะที่เขาสำรวจโลกกำลังหาโลกอื่นเพื่อแบบจะหนีจากกาเล็กตัสซึ่งผมมองว่าส่วนตัวว่า ทีม Fantastic Four เนี่ยน่าจะมาอยู่ Earth 616 หรือโลกหลักเนี่ยหลังจากที่เขาเรียกว่าน่าจะทำภารกิจเสร็จกับกาเล็กตัสแล้วก็โผล่มาโลกนี้เลยซึ่งเราไม่รู้ว่าโลกของ Fantastic Four นั้นที่ย้อนยุคอะปี 60 น่ะจะแหลกสลายเพราะกาเล็กตัสหรือเปล่าแต่ดูทรงแล้วนะว่าเขานั่งยานอวกาศมาที่แน่ๆมี4คนหลักแน่ๆแต่ตอนแรกเนี่ยผมเดาว่าเฮ้ยแม่งต้องโผล่มา4คนนักแสดงเลยซึ่งโผล่มาแค่ยานกูก็อุ่นใจและเลข4ตัวใหญ่ๆแล้วก็ ถ้าจะ พูดง่ายๆเลยนะนักแสดงไม่โผล่มาเพราะค่าตัวแพงคือเอามาแค่ยานให้ท่านผู้ชมแม่งรู้เพราะว่า Fantastic Four อ่ะมันมาโลกหลักแล้วยังไงว่าเอาง่ายๆว่าภาพยนตร์เนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะครับแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolts ดอกจันซึ่งผมต้องบอกเลยว่าชอบเป็นอย่างมากคือการกอบกู้หน้าของ MCU อย่างแท้จริงท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้อย่างจุใจเลยนะครับก็ถ้าสมมุติจะสปอยเหมือนผมเนี่ยก็จุดๆยาวๆไว้ก่อนผมกลัวว่าใครที่มาอ่านคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวเขามาโบ๊ะบะรับโชคมาอ่านเจอเงี้ยมันดูหนังมันก็ไม่สนุกแล้วนะท่านผู้ชมก็ถ้าผมข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ